สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนาอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีผ่าน 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ กับแพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรม แพลตฟอร์มที่ 2 คือ Facebook ทางเพจสถานีวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ได้เลยทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ช่องใน YouTube ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ การแสดงที่โดนใจนะคะ รวมไปถึงการสาธิตสิ่งที่จะสามารถมาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คุณผู้ชมได้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูที่ชุมชนนครชุมที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ต้องบอกว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 800 ปีแล้วนะคะ แต่เดิมเนี่ยเรียกว่าชุมชนนครพระชุมค่ะ ตั้งอยู่ที่คลองสวนหมากบนฝั่งตะวันตกของแม่ปิง ชุมชนนครชุมเนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีศูนย์การเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ตลาดโบราณนครชุมค่ะ เขาจะมีการเรียนการสอนทั้งด้านการทำอาหารทำขนมนะคะ รวมไปถึงสิ่งต่างๆ ที่ต้องบอกว่าสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว นับได้ว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของชุมชนนครชุมโดยเฉพาะกับแกงขี้เหล็กนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอาหารโบราณเลยค่ะ ที่ชาวนครชุมเขาทำกินมาตั้งแต่ดั้งเดิม เนื่องจากใบขี้เหล็กเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ซึ่งมีมาแต่โบราณที่เขาเชื่อกันว่า ตัวยาที่รักษาได้สารพัดโรคเลย เขาจะไปรวมตัวกันอยู่บริเวณยอดใบขี้เหล็กนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าเราสามารถนำเอาใบขี้เหล็กที่มีอยู่ในท้องที่ชุมชนเนี้ยมาดัดแปลงมาทำเป็นเมนูอาหารอะไรได้บ้าง และจะอร่อยแค่ไหนหน้าตาน่าทานขนาดไหน มาติดตามพร้อมกันในรายการ ผ่านทางแขกรับเชิญสุดพิเศษคนนี้นะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ คุณอัชราแสงจันทร์ ประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้ครูขมิ้นบอกเลยว่ามาแล้วเนี่ยไม่ให้เสียเปล่าเอามาแบบว่าเป็นออเดิร์ฟจัดเต็มเลยให้รายการของเรานะคะ
ใช่
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรคะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูสำรับ ใบขี้เหล็กนครบ้านนครพระชุมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขอออกตัวเลยว่าสำรับนี้เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ
อืม
ในเรื่องของการกินอาหารปลอดภัยไร้ซึ่ง NCDs นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะสำรับนี้ได้มาโชว์ที่
อ๋อ
ที่นี่เป็นครั้งแรกที่แรกนะคะ
ว้าวโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการเราอยู่เนี่ยถ้าได้ทำความรู้จักกับเมนูนี้เชื่อว่าจะสามารถนำไปต่อยอดได้หลายๆอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะได้รู้จักกับเมนูนี้ถือว่าเป็น signature ของบ้านนครชุมเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ซึ่งไม่คิดว่าจะต่อยอดมาได้จากแกงขี้เหล็กที่ได้เคยกล่าวกันมาตลอดนะคะ
อ๋อ
ก็ภาคภูมิใจในตัวนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็คือจะตั้งใจนำเสนอว่ามันก็ไม่ใช่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ
ค่ะ อา
มันเป็นอาหารที่กินแล้วเป็นยาด้วยค่ะ
ค่ะ คือไม่ง่ายแหละกว่าจะทำกระบวนการผ่านมาได้ขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถที่เราจะทำนั่นเองนะคะปกติแล้วคนทั่วไปถ้าพูดถึงใบขี้เหล็กหรือว่าการทำเอาขี้เหล็กเนี่ยมาทำเป็นอาหารเขาจะนึกถึงแกงขี้เหล็กอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่วันนี้คิดยังไงทำไมถึงมาทำเป็นเมนูนี้ได้คะ
คือออกตัวเลยนะคะว่าเรามีเยาวชนที่เป็นเชฟชุมชนเป็นเชฟมาช่วยเรารังสรรค์ว่า
ค่ะ
ใบขี้เหล็กสามารถต่อยอดอะไรได้จริงๆมันน่าจะมากกว่านี้วันนี้ขอมาตรงนี้ก่อนแล้วก็
อืม ค่ะ
ในเมื่อเขารังสรรค์แล้วเรามานั่งคุยกันในเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตเราเนี่ยมันสามารถเข้ากันลงตัวได้อย่างดีเยี่ยมเพราะว่า
อืม อืม
คนเราพูดถึงที่น้องกี้บอกว่า
ค่ะ
ใบขี้เหล็กพอพูดปุ๊บความขมลอยหน้ามาเลยฉันไม่กินขี้เหล็กยังไงก็ไม่กินนะคะ
ใช่ อ๋อ
พอน้องพอออกอากาศไปแล้วแล้วก็ได้รับรางวัลมาแล้วมีคนมาทดสอบแล้วมากินแล้วประทับใจมาก
ปรากฏว่ามันไม่ได้ขมเลย
ประทับใจ มันไม่ได้ขมแล้วมันอร่อยแล้วมันเป็นยาด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อนำเอาใบขี้เหล็กมาผ่านนวัตกรรมทำเป็นอาหารแล้ว
ค่ะ
หน้าตาเขาจะเป็นยังไงและรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ทีนี้ก่อนที่จะมาสาธิตวิธีการทำเดี๋ยวเราดูก่อนว่าการทำสำรับใบขี้เหล็กเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์วัตถุดิบอะไรยังไงบ้าง
ก็จะมีส่วนผสมนะคะตัวแรกเลยเนี่ยที่นำเสนอก็จะเป็นตัวยำอกไก่ใบขี้เหล็กนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งทำไมเราถึงเรียกยำอกไก่ใบขี้เหล็กเพราะว่าตัวอกไก่เนี่ยเขามีคอเลสเตอรอลน้อยแคลอรี่เขาก็ไม่ได้สูงอะไรเลยต่ำที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ต่ำที่สุดเลยนะในบรรดาเนื้อค่ะ
แล้วมาผสมผสานกับ เครื่องไทยเราเนี่ยเครื่องเทศไทยเราหอมเอ้ยเนี่ยมันไล่หวัด
อ๋อสมุนไพรทั้งนั้นเลย
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วยำเนี่ยจะบอกเลยว่าเราอยู่ในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็จริงนะคะ
ค่ะ
แต่เราได้รับเป็นยอดฝีมือของการทำอาหาร Food Map Thailand ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรสชาติจัดจ้านแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวว่าฉันกินใบยำใบขี้เหล็กแล้วมันจะรสจืดๆจางๆ
โอ้ ค่ะ ถึงเครื่องถึงเครื่องแน่นอนนะคะ
ค่ะ ถึงเครื่อง ค่ะ
ถึงเครื่องไม่ถึงเครื่องไม่รู้อะแต่ว่าดูตรงเนี้ยคือตอนเนี้ยฉุนมากแล้วก็อยากจะกินมากคือเรียกน้ำย่อยมากเลยเพราะว่ามันคือเครื่องยำทั้งหมดเลย
<laughs> ใช่ค่ะมีเครื่องยำทั้งหมด
ก็ต้องมีเริ่มแรกที่เป็นตัวชูโรงเลยอกไก่
ค่ะ
อ่า
อกไก่เนี่ยเรียกว่าเป็น ตัวที่จะมาผสมผสานทำให้ น้องๆหรืออีกคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ชอบอยากกินอยากลองเพราะมันยังมีตัวนี้
อ่า
แต่ว่าตัวนางเอกเราก็คือตัวใบขี้เหล็กที่ต้มแล้ว
ค่ะ
นะคะตัวนี้ผ่านกระบวนการต้มประมาณ 6-7 น้ำนะคะ
โอ้
6-7 น้ำเพื่อคัดให้มัน
ดี ค่ะ
ความขมออกไปด้วยถ้าขมมากแกงออกมาแล้วมันจะเสียทั้งหม้อเลย
อ่า อ๋อคือขมกลบหมด
ค่ะ ขมกบหมดเลยรสชาติมันจะไม่ได้มันก็เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นยำเนี่ย
ค่ะ คือเก็บสดปุ๊บก็ต้องมาเอาน้ำต้ม
เสร็จต้องมาต้มค่ะแล้วต้มใส่เกลือนะต้มทีประมาณเป็นชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง
อืม โอ
นะคะแล้วก็ต้มคั้นต้มคั้นต้มคั้นไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาจะต้มเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการเลือกสรรตัวใบขี้เหล็กซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไว้นะยอดยาจริงๆแล้วจะอยู่ที่ดอกขี้เหล็กนะคะที่สมบูรณ์
้ ค่ะ อืม อ๋อ อ่า ค่ะ
ใกล้ๆเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เตรียมตัวได้แล้วนะคะขี้เหล็กจะเยอะมากนะคะเราก็จะได้ตัวเนี้ยมาต้มแล้วเราต้องคั้นน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
คั้นน้ำ
แล้วก็พอผ่านไปปุ๊บก็ไปต้มใหม่จนครบ6รอบแล้วก็มาคั้นน้ำเอาออกมาเป็นแบบนี้
ก็ ค่ะบางทีก็อาจจะไม่ต้องถึง6เพราะว่าถ้าเกิดต้มถึงไม่ต้มเยอะเกินไปก็เขาก็จะออกมาก
อ๋อ
ความขมจะออกมาก
โอเคเข้าใจละ
ค่ะแล้วก็จะมี
ค่ะ ถัดไปพริก
เป็นพริกขี้หนูเป็นพริกขี้หนูสวนเนี่ยอยู่แถวหลังบ้านเราแล้วนี่แหละโยนไป
ค่ะ
จริงๆคือเมื่อบอกตรงว่า มันเป็นแนวคิดของเราในเรื่องของที่เราดูแลตัวสุขภาพโยนพริกไปก็ขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะหาได้แบบว่าพืชผักสวนครัวทั้งนั้นเลย
แล้วก็จะ ใช่ค่ะปลูกอยู่ในบ้านเลยปลูกผักสวนครัวแล้วตัวนี้ก็จะเป็น หอมแดงเนาะหอมแดงนี่อาจจะต้องแบบว่าซื้อมาหน่อยเนาะก็ไม่อะไรเพราะเนี่ยตัวนี้เขาจะสับกุนไล่เขาไล่หวัด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวกะทิ
อา
เป็นอาหารไทยที่ขาดไม่ได้
โอ้
สำหรับแล้วแต่สูตรใครนะคะแต่ว่าสูตรของทางชุมชนเราทางเราเนี่ยเราก็บอกแล้วไงเรามือหนึ่งของอาหารนะคะ
ค่ะ อา
อันนี้ต้องพูดได้เต็มปากเลยเพราะว่าหลายๆรางวัลเนาะที่ได้มาแล้วจะบอกว่าอาหารไทยขาดไม่ได้คือตัวน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ อื
น้ำตาลเป็นเสน่ห์ของเรียกว่าไปจวักเลยทำอะไรก็กลมกล่อม
ม ค่ะเนี่ยน้ำตาลปี๊บเนี่ยขาดไม่ได
ค่ะ ใช่ขาดไม่ได้นะคะ
้อา ค่ะ
แล้วก็มีน้ำปลาดีต้องดี
อืม
น้ำปลาต้องน้ำปลาดีไม่บอกยี่ห้อนะคะแต่คือน้ำปลาดีเลยเพราะว่าเขาจะชูรสทุกอย่าง
ค่ะ
เห็นไหมคะมะนาวก็ปลูกสวนหลังบ้านไปเด็ดมาตอนนี้มะนาวคือออกเยอะเต็มตลาดเลยค่ะ
อา ใช่
ก็เอามาบีบใส่อย่างเงี้ยเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมอีกนิดนึงคือน้ำผึ้ง
อืม
ชูความหอมให้กับยำ
ค่ะโอเคโอ้โฮสิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยถึงจะมีประมาณแบบเนี้ยแต่ว่าหาได้ไม่ยากนะ
ค่ะ ใช
อยู่ห่ลังบ้านก็มีไปตลาดทุกตลาดต้องมีน้ำตาลปี๊บอย่างงี้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หอมแดงอย่างงี้อะ
ค่ะ
ที่เหลือหลังจากนี้เริ่มกระบวนการยังไงก่อนคะ
เราจะเริ่มเลยเนาะอันดับแรกนะคะ นี่เทคนิคเลยบอกเทคนิคเสน่ห์ไปจังหวัดคือเราจะต้องใช้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน นี่นะคะ
อ๋อ อันนี้เราทำสำหรับ1เสิร์ฟนะคะใช่ไหมคะ
กะได้เลย หนึ่งเสิร์ฟ
อา
แต่เนื่องจากเป็นคนมือเติบค่ะ
<laughs>
<laughs> มือหนึ่งเสิร์ฟจะแบบอยากให้อิ่มเลย
ใช
<laughs> อ่ยากให้ชิมเลยนะคะ
เออโอ้ดีเลยค่ะอย่างงี้กิ๊กชอบเลยเนี่ย
ใช่
อืม
นะคะ แล้วก็จะผสมไปด้วยที่น้ำปลา
โอ้โฮเรียกกลิ่นหอมเลยตั้งแต่แรกเลยนะ
สัดส่วนหนึ่ง น้ำปลาดีจริงๆค่ะอ่ะอันเดอร์
อื
<laughs>
มค่ะ
ทำไมเราต้องใช้ของดีสุขภาพด้วยรสชาติด้วยค่ะ
อา มันต่างกันจริงๆนะคะของทั่วไปกับของดีอย่างเงี้ยแล้วยิ่งทานเป็นยำเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือรสมันต้องถึงอะ
จางค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเอามาละลายก่อนเลยนะคะ
ละลายแล้วเห็นไหมคะ
อา
ถ้าเราเอาน้ำปลามาก่อนมาใส่แล้วมาใส่น้ำตาลที่หลังเนี่ย ก้อนแน่นอนเป็นก้อนแน่นอน นี้เราจะเติมมะนาว
อืม
คือการจะทำยำของเราทุกอย่างเราจะทำน้ำยำก่อน เพื่อไม่ให้ผักช้ำไม่ให้เครื่องอะไรช้ำค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะไม่ใช่ว่าแบบพอใส่ผักไปปุ๊บมาเติมทีหลังกว่าจะคลุกกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คลุกใช่ค่ะ ใบผักก็จะช้ำ
อา โอ้โฮสีแบบ น่าทานมากนะคะอันนี้ยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะเนี่ยแค่3อย่างเอง
สามอย่างเห็นไหมคะ เนี่ย
ค่ะ
ทำใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
โอ้โฮ
นะคะ สีสัน
สวยค่ะสวยค่ะ
สีสันชวนมองค่ะ
อืม
ทีนี้ไม่ยากแล้ว
ค่ะ
พอได้ตัวนี้ไม่ได้ยากเลยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะทำไว้
อา
แล้วเลือกอยากจะยำอะไรผักอะไรในสวนครัวที่บ้านเราก็ว่าทำ แต่นี่ต้องเป็นยำใบขี้เหล็กค่ะ
อา อา
ทีนี้ก็จะเป็นพริก
พริก
พริกอันนี้คือบอกเลยว่าแซ่บ
ค่ะ
แล้วเขาจะหอม ถ้าเป็นพริกชี้ฟ้าแดงอะไรต่างๆมันจะเหม็นเขียว
พริกแดงจินดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าคนทำอาหารเป็นจริงจะต้องใช้ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ พริกขี้หนูเนาะ ความเผ็ดแล้วแต่ตามใจชอบ <chuckles>
ใช่ ขออนุญาตเติมอันนี้อีกนิดนึง แต่จะบอกก่อนเลยนะคะ ว่ายำใบขี้เหล็กเนี่ย ตัวใบขี้เหล็กเขาจะดูดน้ำ
อืม
เราต้องทำน้ำยำให้เข้มข้น
ค่ะเผื่อไว้ว่าพอใส่เขาลงมาเขาจะดูดน้ำไปอีก
อันนี้ ถึงนาทีระทึกใจ
ใช่
ก่อน คือใบขี้เหล็กเนี่ย
เติมนางเอกลงไปก่อนเลย
เขาต้องเป็นก้อนแน่นอน เพราะว่าเขาถูกคั้นมาตั้งไม่รู้กี่น้ำถูกไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
เวลาเรายำเนี่ย เราก็ต้องขยี้เขาหน่อย
อา กระจายแผ่ๆเขาออกมานิดหนึ่งจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะ ไม่ค่อยคลุกเท่าไหร่เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ซึมแล้ว
อา
ตัวนางเอกอีกตัวนึงนะคะ
โอ้
อกไก่ที่เราต้มแล้วเรามาฉีก
ค่ะ ค่ะ
ใช้อกไก่เพราะว่ามันไม่มีแคลอรี่ มันไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ
อืม ค่ะดีเลยอะสำหรับคนแบบรักษาสุขภาพเนาะ
ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วก็คือตัวหอมแดงค่ะ
อา
เราใส่ทีหลังเห็นไหมยำเครื่องใบอะไรต่างๆเขาจะไม่ช้ำ
ค่ะ อืม ถึงเวลาก็
อันนี้เรากินเป็นสมุนไพร
ใช่คลุกนิดเดียว อุ๊ยหอมอะ <chuckles>
<laughs>
หอมมากเลย และตัวนี้คือเรียกน้ำย่อยเลยนะ
ค่ะ
หิวเลย
เพราะว่าอาหารเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรารู้จักการทานอาหารแบบเรียกน้ำย่อย อาหารเมนหลัก
ค่ะ
อาหารที่เป็นอาหารเบาอาหารว่างเนี่ยเราจะสุขภาพโอเคเลย เพราะว่าที่เราได้ตรงนี้มาเนี่ยเราดูถึงเรื่องการเรียกน้ำย่อยอาหารเมนหลักอะไรทุกอย่างเลย นะคะ
คือทานให้มันถูกลำดับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้ดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็ดีต่อกระเพาะเราด้วย เวลาจะย่อยทีอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูดีนะคะเนี่ย
ช้อน <laughs> อยากจะเดี๋ยวจะให้ช
เสร็จปุ๊บ อันนี้เสร็จิแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ม ใช่ค่ะ
อู้ง่ายมากเลยคุณผู้ชม
ค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือตัวสุดท้ายที่เราจะทำให้เขาอะ
นัว
นัว เหมือนว่าขาดปลาร้าไม่ได้
โอ้โห
ใช่แต่มันไม่ใส่แน่นอนนะคะมันเป็นอาหารไทย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องมีตัวชูโรงอีกอย่างหนึ่งของอาหารไทยกะทิ
ใช่ค่ะหัวกะทิ
ใช้หัวกะทิเลยนะ
ค่ะ
แต่ใบขี้เหล็กกินกับกะทิอร่อยมากเลยนะ
อัน
<laughs> โอ้นี่ต้องบอกว่าตัวใบขี้เหล็กนี่พอมาใส่กับกะทินี่มันเข้ากันมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขาดอีกนิดนึงนะคะมันเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าหยดน้ำผึ้งไปสักหน่อยนึงนะคะ
อ๋อเจือความหวานหอมนิดนึงให้กับยำเรา
ให้มันเกิดความหอมละมุนนะคะขออนุญาตวางนิดนึงนะคะเชื่อจะแบบว่า
ค่ะ นี่
มันน่าสนใจ
ค่ะ
มากขึ้นนะคะ
ดูจานเขายังแบบว่าสวยเลยอ่ะ
ก็เป็น ใช่ค่ะมันเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นที่เราจะต้องมารังสรรค์กับสำรับด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องกิ๊กชิมนะคะ
และขั้นตอนที่กิ๊กชอบที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ที่สุด ใช่ค่ะ
เนี่ยคือรอมากเลยนะคะเพราะว่า คือแค่ครูขมิ้นคลุกเนี่ยก็คือมันหอมมากแล้วก็เครื่องยำเนี่ยคือถึงมากเลยนะคะขออนุญาตค่ะ โหมาแบบเต็มคำเลยนะ
ค่ะ คือต้องมีเครื่องยำน้ำให้พร้อม
นี่ ค่ะมีอกไก่นะคะแล้วก็มีเครื่องยำทั้งหมดมีใบขี้เหล็กด้วยนะคะ นี่ หอมมาก ดีมากค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเติมเต็มอีกนิดนึงเมื่อมันเป็นสำรับแล้วมันมีข้าวอบสมุนไพรจากใบขี้เหล็กน้องกิ๊กสามารถ
ตักได้เลยใช่ไหมคะ
ตักทานได้เลยค่ะ ค่ะนี่นางเอกของเรานะคะตัวขี้เหล็กที่เป็นเจ้าแม่แห่งยา มีสรรพคุณมากแล้วใส่จริงนะคะเราต้องสับให้ละเอียดก่อน เวลาเราไปหุงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นจะได้ไม่เป็นตัว เติมด้วยดอกเกลือนิดหน่อย คือสร้างเพิ่มความเค็ม นิดนึงนะคะสำหรับข้าว นะคะ กะทิที่จะต้องใส่อันนี้คือลดคอเลสเตอรอลนะเพราะว่ามันเป็นกะทิที่เราคัดสรรมาจากไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
จานนี้ของกิ๊กแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ตักเลยนะ
กดลงไปข้างล่างเลยค่ะ แล้วจะรู้ว่าความลงตัวของสำรับนี้ทำไมถึงได้ที่หนึ่งนะคะ
อืม อืม อันนี้หอมสมุนไพรมากเลยค่ะ
ค่ะข้าวเป็นไงคะ นุ่ม
นุ่มค่ะอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
อยากต่อใช่ไหมคะเดี๋ยวเราคุยกันต่อ <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ต้องทำงานก่อนนะ ต้องทำงานก่อนนิดนึงนะคะอันนี้คือ
ค่ะ
เมนูที่ได้รางวัลมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเรามีการแบบวางแผนยังไงบ้างกับเมนูนี้
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการนะคะมันก็จะเน้นที่สมุนไพร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญมันคือวัตถุดิบท้องถิ่น ที่เรื่อง
อืม
NCDs เนี่ยมันคือการลดหวานมันเค็มอยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยค่ะคือการตอบโจทย์ที่ว่าต้องมาเป็นข้าวอบสมุนไพร
โอ้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่คิดมาดีแล้วสำหรับเมนูนี้ว่า
ค่ะ ทำการบ้านค่ะ
ใช่ไหมคะทำกันบ้านหนักมากเลยหนูว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยมากคือเมื่อกี้ตัวยำเขามีความจุยซี่มากเลยคือกัดเข้าไปมันฉ่ำน้ำมากสำหรับตัวใบขี้เหล็ก
ค่ะ
กับน้ำยำอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแบบพอใส่กับกะทิแล้วมันจะแบบหอมหวานนัวได้ขนาดนี้แทนปลาร้าแบบลืมปลาร้าไปเลยอะลืมปลาร้าไปเลย
อ่าใช่ลืม มัน
แล้วต้องกินกับข้าวตัวนี้เพราะว่า
ค่ะ
ตักข้าวขึ้นมาเนี่ยข้าวนุ่มละหนึ่งได้กลิ่นสมุนไพรชัดเจนมากสองอันนี้คือชื่นชอบมากเลยนะคะแล้วสำหรับบางคนที่แบบขาดผักไม่ได้เนาะทานยำ
ค่ะ ใช่
ยำทั้งทีเนี่ยมันต้องกินกับผักนะ
เพราะว่าผักเนี่ยมันเป็นตัวในโจทย์ อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของการรับรางวัลเนาะมันจะครบโภชนาการ5หมู่
ค่ะ อ
นะคะ มันืจะ
ม
มีทั้งโปรตีนมีทั้งวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต้องครบหมดเลย มันถึงได้
อ่าก็จะได้เป็นจานนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้ ใช
สำรั่บยำใบขี้เหล็กเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่
ใส่ถ้วยเลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะเอามาตรงนี้ได้เลยค่ะ
ตัก ขออนุญาตตักใส่ถ้วยได้ค่ะได้
ฮึบ อุ๊ยอร่อยมากคุณผู้ชม อยากจะให้คุณผู้ชมมาอยู่ที่สตูนี้มากเลย
<chuckles>
เพราะอะไรรู้ไหมคะ กลิ่นตอนนี้คือหอมไปหมดเลย แล้วพี่ๆทีมงานบอกท้องร้องแล้วตอนนี้
ใช่แล้วอิจฉาน้องกุ๊กกิ๊กไงคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ยก็คือจะวางแล้วจะมีตัวที่ได้ทำไปก็คือตัวชาน้ำผึ้งมะนาวจะทานสำรับนี้คู่กันเลย ค่ะ
เมนูชาใบขี้เหล็กน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยก็ปกติถ้าเสิร์ฟก็เสิร์ฟพร้อมกันก็ทานได้
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยเชื่อเลยนะคะว่าคุณผู้ชมหลายท่านถ้าได้ดูอยู่ สามารถนำเอาเมนูเหล่านี้ไปทดลองทำเองที่บ้านหรือว่าไปต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้นะคะอย่างบางอย่างเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ
ค่ะ
สมมุติว่านอกเหนือจากตัวอกไก่บางคนชอบกินแบบ
กุ้ง
อื
ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเข้าอยู่เนาะ
ก็เข้าอยู่แต่ถ้าเป็นอาหารไทยแท้ๆจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะไม่มีทำให้มันเกิดคาวแล้วก็รสชาติมันจะอาจจะเพี้ยน อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่เพราะเป็นอกไก่อาจจะอร่อยสุด
ใช่เป็นอกไก่เป็นเนื้อหมูฉีกอย่างเงี้ยค่ะน่าจะได้อยู่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เมนูนี้ถ้าหากว่าเปรียบเทียบนะคะ อันนี้คือ top เลยที่หนึ่งในใจ อร่อยมากเลยค่ะครูค่ะ
<chuckles>
อย่างนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมือนเมนูนี้ก็ได้รับรางวัลไปด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี ผู้สูงอายุก็กินได้ด้วย เพราะบางคนอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือเหมือนปากกร่อยเนาะ ชอบทานรสจัดๆด้วย
ค่ะ อืม
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ครูขมิ้นฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจรวมไปถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทางรายการนะคะแล้วก็ต้องขาดไม่ได้เลยคือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ทำให้ชุมชนรากหญ้าที่เป็นฐานราก
ค่ะ
สามารถมายืนได้จุดนี้นะคะจุดนี้หมายถึงว่ามันการถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่รู้แล้วว่ามันบ้าไปแล้วคอนเทนต์คำนี้นะคะว่า
ค่ะ
ขี้เหล็กมันสามารถตอบโจทย์ได้อนาคตคิดเลยว่าอยากให้มีเป็นบูธที่ให้ฝรั่งต่างชาติได้มาชิมในตัวสำรับนี้
อืม ค่ะ
ก็ต้องฝากไปทางการกรมส่งเสริมนะคะเพื่อจะเผยแพร่
ค่ะ
นะคะให้โลกรู้ไปเลยว่าโอ้โหวัฒนธรรมไทยเนี่ยอาหารเนี่ยไปได้ขนาดนี้เลยเชียวเหรอเพราะฉะนั้นชุมชนอย่างพวกเราอะค่ะที่ทำงานกันมา15 ปีแล้วเราปลาบปลื้มใจมากเลยเนาะว่าเราได้ตรงนี้ขึ้นมาค่ะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าทางรายการเราเนาะก็เป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็อยากจะขอบคุณตัวแทนชุมชนอย่างครูขมิ้นแบบนี้ที่ นอกจากจะมาสาธิตแล้วได้เผยแพร่นะคะ ทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรม แล้วก็สิ่งสำคัญคือต่อยอดให้คุณผู้ชมที่สามารถดูอยู่แล้วสามารถไปประกอบอาชีพเพิ่มเติมสร้างรายได้เพิ่มได้ ที่สำคัญเลยเป็นสิ่งที่ เหมือนสะท้อนให้เห็นผลงานและการลงมือลงแรงทำแล้วก็การสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่
ค่ะ
ทำให้เราได้เห็นผลออกมาเป็นรูปธรรมแบบนี้
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารอร่อยๆแบบนี้และที่สำคัญเป็นการยกระดับใบขี้เหล็กบ้านเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากแกงขี้เหล็กทำได้หลายอย่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์อย่างสูงเลยนะคะสำหรับการสาธิตในรายการของเราค่ะ และในวันนี้ทางสถานีวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอมอบเกียรติบัตรให้กับคุณอัชราแสงจันทร์จากชุมชนบ้านนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรที่ให้เกียรติมาร่วมรายการศิลป์สร้างทางอาชีพกับเราค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียทางวัฒนธรรมได้มอบเกียรติบัตรด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะครูขมิ้นคุณอัชราแสงจันทร์ประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่มาสาธิตให้เราได้เห็นแล้วว่าการยกระดับใบขี้เหล็กเนี่ยเอามาทำนะคะเป็นสำรับใบขี้เหล็กแบบนี้คือถือได้เลยว่าต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนักท่องเที่ยวได้เลยสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะกุ๊กกิ๊กและครูขมิ้นลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ